ดำนาลุงศักดิ์วันนี้คนหลายจังหลายหลายมันหลายหลาย หลาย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  โอ้ว่าซาก็มาดำนามื้อนี้เนาะ คนโสดก็มาดำนาตัวนี้ เออ ดำนาก็เป็นนะผู้บ่าวเนาะ บ่าวโสดมาข้างๆก็ได้มารับจ้างดำนาได้ ยังบ่มีเมียได้เพิ่นนี่เมียบ่มีได้โสดนะ นี่นะภาพเหตุการณ์ดำไร่ดำนา อยู่บ้านโคกสะอาดตำบลนาตาลนะนี่เขามีแค่นาแท้ผู้ ไฮ่นาไฮ่นี้กำลังลงเลยคาดว่าสงสัยสิได้ตอนเช้าบุญนะคนหลายคนหลาย ยังไฮ่เดียวแล้วนี่สักหน่อยก็สิแล้วแล้วเบิ่งแล้วนี่ ไฮ่ก็สิแล้วคนก็เจ้าภาพเพิ่นเจ้าภาพเพิ่นย่างไปเอาน้ำถ้าเบิ่ง เจ้าภาพเพิ่นย่างไปเอาน้ำแล้ว นี่นะการดำไฮ่ดำนา บ้านโคกสะอาดตำบลนาตาลดำนาลุงศักดิ์แล้วมื้อนี้ ดำนาลุงศักดิ์ พร้อมเพรียงเฮงหน้าได้ ดำนา จ้างวานง่ายได้สองร้อยบาทต่อคนเลย ถ้ามือหนึ่งก็สี่ร้อยบาท ว่าง่ายสี่ร้อยบาท นี่นะภาพเหตุการณ์ดำนาเรื่องจริงผ่านจอ หิมาหิมาอยู่มาถ่ายเอิ้นไปเห็นผู้ค้าเอิ้นมามาถ่ายใกล้ๆเดี๋ยวพี่น้อง นี่แต่บ้านพี่เมืองน้องได้บ้านผู้ค้าบ้านนี่อยู่ผู้ค้าอยู่บ้านนี้ละ เออหมู่ผู้ค้ามีแต่ญาติญาติเมียไว้ญาติลูกญาติเมีย ก็เจ้าเอิ้นมาถ่ายทำออกรายการ ที่ว่าพี่กับเจ้าเอาแล้วก็ หน้านายสาสมนเนาะเพิ่นเอิ้นมาเอิ้นมา เอิ้นมาถ่ายทำเรื่องดำไร่ดำนาเพิ่นมาใกล้ๆมาใกล้ๆเพิ่นว่าได้ ผู้ค้าก็เลยเอาภาพใกล้ๆมาให้เบิ่งเนาะ ผู้ได้ผู้เท่านั้นจุดศูนย์เนี่ยผมโอ้การหินกันยุงขนาดไหน ลุงตาพระเข้าเพิ่นกันยุงการหินกันยุงได้ เพิ่นย่านหินย่านหินยุงครบมันไทยดำนาเพิ่นจูดสวนเนี่ยผมโอ้ จูดสวนนี่แล้วพ่นควันนี่แล้วผม เพิ่นบ่แม่นธรรมดาไดมาดำนาแล้ว ดำนาก็จูดสวนกันหินกันยุงในลูกกับเมียเนี่ยผม สูบยาได้หินยุงสิย่านว่าง่ายหินยุงสิย่าน พอเข้มพอเข้มพอลุงลุงกันตาเข้มตาเข้มว่า ตาพอเข้มนะนี่ มาแล้วจ้างดำนาก็ได้เราก็ได้แต่ว่าจูดจูดสู สูบยากันหินกันยุงก็ได้ผม ย่านยุงมากัดลูกกับเมียเมียเราเนี่ยใส่เสื้อ หันหลังใส่นี่เมียเมียเราอะไรเมียเมียตาเข้มตาเข้ม มากับเมียได้เหมือนเราสองคนก็สี่ร้อยแล้วง่ายงานนี้งานนี้ สองคนก็สี่ร้อย นี่แหละทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านโคกสะอาด มันก็มีที่สองคนพวก แต่ก็มีสองคนนะ อยู่สองคนทำ จรวดก็แล่นเทิงนะ จรวดก็ จรวด เอฟ สิบหก มันก็โก้งเทิงบ่ได้ เครื่องบิน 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 เครื่องบินก็โก้งเก้งเทิงบ่ได้ เครื่องบิน เครื่องบินเวิร์ดเทิงว่าง่าย ได้ยินเสียงเครื่องบินพอได้จวดจวดจวดเทิงบ่ได้ นี่นะภาพคนดำไฮ่ดำนา นาลุงศักดิ์แล้วบ่นี่ ดำไฮ่ดำมันได้ เบิ่งก็สิแล้ว เบิ่งแล้วข่าวฮอด เบิ่งก็แล้ว บ่หลายคนดำบัดนี้ นาก็สิดำง่ายอยู่เบิ่งแล้ว คือสิบ่แข็ง คือสิบ่แข็ง
ต้นไม้ก็จะตาย สูงแท้ บ่มีพี่ช้างเลย อันนี้ล้มก็บ่มี นั่นน่ะรวยหลาย ตายหมดลำ
อืม